สหกรณ์การเกษตร กรป.กลาง นพค.เลย จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ สี่หนึ่งห้า ตำบลปากชม อำเภอปากชม จังหวัดเลย ปัจจุบันมีสมาชิก หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คน ดำเนินธุรกิจ สี่ ด้าน หนึ่ง ธุรกิจสินเชื่อ สอง ธุรกิจเงินรับฝาก สาม ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย สี่ ธุรกิจรวบรวมผลผลิต ด้านธุรกิจรวบรวมผลผลิต ในรอบปีที่ผ่านมา สหกรณ์ได้รวบรวมมะม่วงจากสวนของสมาชิก และในวันนี้กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สี่ จะนำพาทุกท่านเยี่ยมชมสวนมะม่วงของสมาชิกสหกรณ์ กรป.กลาง นพค.เลย ที่เข้าร่วมโครงการระบบน้ำในไร่นาระยะที่สอง ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย
อันนี้เป็นมะม่วงพันธุ์อะไรครับท่านประธานเป็นท่านท่านท่านสมาชิก
อันนี้ ถ้าบ้านเราเรียกก็โชคอนันต์แต่เป็นมะม่วงสามฤดูค่ะ ในตอนนี้นะคะ
อ๋อมีทั้งสุกทั้งดิบ
ที่ จ้ะมีทั้ง เดี๋ยวนี้จะเริ่มสุกแล้วค่ะมะม่วงโชคอนันต์ค่ะ แล้วพ่อค้าเขามารับซื้อก็ในกิโลละสามบาทห้าสิบถึงสี่บาทค่ะในตอนนี้
อ๋อ
เป็นมะม่วงสามฤดู บ้านเราเรียกโชคอนันต์ค่ะ
ก็คือมาใช้สถานที่สหกรณ์เป็นจุดรวบรวม
ค่ะ
ก็คือให้สมาชิกนำมารวบรวมกับสหกรณ์
จ้ะ
อ๋อ
ถ้าสวยก็ได้ถึงสี่บาท แต่ขนาดนี้ก็อยู่แค่สามบาทห้าสิบกับสามบาท
ตัวนี้ก็เป็นพวกนั้นทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้โชคอนันต์แล้วก็มีเขียวเสวยเป็นบางส่วนค่ะ
ทั้งหมดเลย
ตัวนี้ เป็นเขียวเสวยในของเหมือนหัวหน้าถืออยู่นี่เป็นเขียวเสวย
อ๋อก็คือ สหกรณ์ติดต่อให้พ่อค้า มารวบรวมให้สมาชิก
จ้า
โดยใช้สถานที่สหกรณ์
ค่ะ
สหกรณ์ก็รายได้รายได้จาก
จ้าพ่อค้า
พ่อค้า อ๋อ
ครับแล้วในที่นี้ได้ข่าวว่ามีที่เราครับได้รับ
มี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 น้ำบาดาลของสหกรณ์ที่เราเจาะไว้ที่นี่ค่ะ
อ๋อ
เป็นของสหกรณ์
ช่วยช่วยเพิ่ม
ที่ขุดบ่อบาดาล
ช่วยเพิ่มผลผลิต
ค่ะ
ได้เนาะไปเดี๋ยวเราไปดูน้ำบาดาลกัน
แต่
โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์กองให้กับบ่อบาดาล โซลาร์เซลล์นี้ก็ของสหกรณ์เหมือนกัน
แมน เงินห้าหมื่นนั่นแหละ
ครับ
รวมกัน
ก็จะมีโซลาร์เซลล์แล้วก็ที่เป็นขุดเจาะนี่รวมกัน
ใช่ แมน ห้าหมื่นแล้วก็แบบว่า
ระบบน้ำในไร่นา
ถ้าทำนานี่ก็สบาย คือน้ำไม่ต้องเดือดร้อนนะถ้ารถสวนนี่มันไม่ไหวคือมันแล้งหลายปีนี้นะ
นานี่ก็ใช่ ใช่ไหมครับ อ๋อก็คือใช้น้ำจากตรงนี้ทำนาด้วย
อันนี้
ทำสวนด้วย
ไปแล้ว เอาท่อไป ต่อท่อไปไล่สุดท้ายนู่นแล้วก็ปล่อยลงเลยไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อน มันจะสบายดีหน่อย
ช่วยเพิ่มผลผลิตเนาะมีระบบน้ำ
แล้วมีแต่ใครอยาก
และนี่คือภาพบรรยากาศการเก็บมะม่วงในสวนของสมาชิก ที่พร้อมส่งไปรวบรวมที่สหกรณ์เพื่อรอพ่อค้าคนกลางมารับซื้อที่สหกรณ์ โดยในรอบปีที่ผ่านมา ธุรกิจรวบรวมมะม่วงมีรายได้ถึง สามแสนเจ็ดพันห้าร้อย บาท และมีกำไรเฉพาะธุรกิจ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สมาชิกมีรายได้ สหกรณ์มีกำไร และนี่คือสหกรณ์การเกษตร